ไปไกลกูเลย
วันนี้ถ้ายิงได้ห้าคิวเอาห้าร้อยดวงโอเคครับจัดไป
ทีมที่เราไม่ค่อยได้ยิงไอ้
ขึ้นฟีดมา
เอ้ยตั้งใจนะตั้งใจนะเกมนี้เอาคะแนนหน่อย
เมจิกอะ ตั้งใจทุกเกม
ก็โฟกัสไงน้อง
เปล่า <laughs> ห้าตัวห้าร้อยดวงเอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อยเอาหน่อย
เต็มตาย
คงจะเปลี่ยน
ขอโทษทีพี่ไม่ได้ตั้งใจเพื่อดาว
พี่แชมป์บอกมา
ตรงสี
พี่แชมป์บอกมา
พี่ตั้งใจเพื่อพื้นฐานแล้วก็โฟร์แมนของทีมมันเนาะ
พี่โค้ชแล้วอยู่เฟสมากี่ปีนะพี่พี่อยู่มากี่ปีนะ สองปะ
มันคุยใครกับกูอ่ะ
อืมพี่อยู่เฟสแค่มาสองปีปะ
ใช่ใช่สองปี
เออแบบพี่แชมป์เพิ่งส่งดาวให้พี่ปีเนี้ย ผมไม่เคยเห็นพี่แชมป์ส่งดาวให้ใครเลย
เฮ้ยเขาส่งขนาดแล้ว
เหรอ
ห้าสิบดวงเออ
มีห้าสิบดวงอ่ะ
ส่งให้ผมสิบดวงเอง
เองรวยแล้วไงน้อง
นี่แหละมึงไม่ใช่สองวันก็เป็นอย่างนี้แหละ
นี่แหละไม่ใช่น้องอิงไง ไม่ใช่น้องอิงไง
อ่ะ
เฮ้ย
โฟกัสโฟกัสไว้เพจสี่นะวงจะเปลี่ยน
สี่สิบแปดคน
ยังไงตอมอเราก็น่าจะอยู่ในวงนะผมว่า
แต่เสียงจากผู้ใหญ่บ้านหมู่หกก็มา
ยังไงอะเหรอจัดไป
เฮ้ยมีรถมาสะพาน
หู
ขับกลับว่ะ
อ้าวยังไงก็อยู่
วง what the fuck ไปเล่นฝั่งนู้นได้นะพี่
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรากลับไปเล่นฝั่งนู้นไปเล่นฝั่งนู้นเล่นฝั่งนู้น
เจ็ดเจ็ด
ไปเลยเหรอ
ไปแปะคนนึงตรงมาร์คเหลืองก่อนได้
ปิดก่อนก็ได้ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน
เล่นจำวงนี้ได้ป่ะที่เราได้แชมป์อ่ะพี่โจ
พี่ปิดให้ เออจำได้
เออ
ไปแล้ว
รถกี่คันน่ะ
พี่ไปแล้วโชคดีรถสองคัน
งั้นต้องเล่นสองสอง
ไม่พี่ก็ไปพร้อมกันที่ผมยิงไล่คนให้จากหลายพื้นที่อ่ะพี่ต้องรับฝั่งนี้เยอะพี่โจ
เออเราเราเล่นสามหนึ่งเราเล่นสามหนึ่งวันนั้นเราเล่นสามหนึ่ง
อ๋อ that's okay
ฝั่งพี่อ่ะคนจะวนมาแล้วอาจจะทิ่ม
โอเค
ปากดิพี่
สุดหลังเนี่ยกูยังไม่ได้พูดเลยเบียร์น้อง
ชอบ
มาแล้วมาแล้ว reset
โฟกัสโฟกัส
เข้าสู่โหมดจริงจัง
เวลาแล้วยังเหมือนไอมอนขำบ่อยไม่ดี
อืม
หุบปาก
บุรีรัมย์ตายโดนแฟด บุรีรัมย์ตายสอง
ไปฝั่งนู้นข้ามมาแล้วนะ
เฮ้ยมาแล้วห้องน้ำ
ข้ามมารวมข้ามมารวมบ้านระเบียงเต็มเลย
โอ้แขนแค่แขนโผล่อย่างเดียวตัวไม่โผล่
บ้านระเบียงรวมหมดแล้วนะตอนนี้
ยิงใครวะยิงข้างบนเหรอ
สี่ตัว
เออยิงบน
แม่งสโมกขึ้นก่อนแม่งได้น็อกละ พี่โจ้ยิงตัวห้องน้ำทิ้งดิ
แต่รถก็ได้นะ
แม่งเล่นยากอะ เอาน็อก
เอา
เฮ้ย
สแปมประตู
ระเบียงออกมา
โดนอีกเม็ดหนึ่งโทนี่
ระเบียงออกมาหน้าผม
ไปนะเบียร์
ระเบียงออกมาแล้ว ยิงไล่อยู่
ขับเข้าไป
จากพื้นที่ให้มันขับเข้าไป
ทำไปสองนัด
จอดข้างบนดิ ไปแล้วขับต่อตัดหน้ามึง
จากลายพื้นที่เขาจะเล่นไม่ได้
ลงหลุม ลงหลุมซ้าย
ถ้าเขาเล่นไม่งั้นเดี๋ยวเราปิดก่อน
TonyK ตาย
โจ้ห้องน้ำทำไปสองนัดอะ
ข้างบนหัวมีมาอีกนะระวัง
โจ้เราที่ห้องน้ำเรายิงดิ เลยเลยลงน้ำ
เฮ้ยมันลงน้ำอ่ะ ทีมลงน้ำมานะคันหนึ่ง พี่แปะดูขอบ
ตัวห้องน้ำยังอยู่ปะ
ขอบให้
ได้คิวละสี่เจ็ด
ต้องตัง เชิญตาย
มีบีตายหนึ่ง TonyK ตายหนึ่ง
พุ่งลงน้ำไปทางพวกพี่นี่
หน้าพี่หน้าพี่นะตรงนี้
โจสโมกขึ้นเต็มเลยวะ
อืมในสมองน่าจะมีอยู่
ไอ้มันคือตี้ที่พุ่งมานี่ ใช่ปะ
ใช่ใช่
เออ
จากลายนั่นแหละ
บ้านหน้าพี่มีแล้วนะ
แฟลตตายหนึ่ง
แต่แปะเนินเนินหน้าพี่เล่นได้อยู่ เล่นได้หมดเลย
เขาช้าเขายังไม่ได้
มึงสองรถมันนะ
เออก็ต้องเผื่อข้ามสะพานด้วยสี่เจ็ดตายอีกพี่โจโดนเฮล
โดนป้อมตาย
สี่เจ็ดคือตี้ที่ผมยิง
เฮลคือที่ที่ลงน้ำปะ
ไม่น่าใช่นะ
ไม่ไม่ใช่นะพี่
อาจอยู่บนรูนอ่ะ
น้ำผมยังไม่มีใครขึ้นมา
เขารูนอ่ะ เพราะมันยิงสี่เจ็ดได้ตรงนั้นอ่ะ
น้ำผมจะน็อกตรงนี้
เห็นละรูปทิศขึ้นอยู่ พี่โจมีคนขับรถติด ล้อหมุนในพักเลย
มันขับอยู่ไหนวะ
ไม่ไปเติมแล้ว
เอารถข้ามมานะรถข้ามมา
พี่มองไม่เห็น ขับมาได้นะ ขับมาเติมแล้วนะ
รถข้ามมาเลยตรงนี้รถ
เออ
ในหลุมกักกับบ้านอยู่นะหลุมขวา น่าจะเป็นตัวกักกับบ้าน ไม่ชัวร์เท่าไหร่นะบ้านเสียงสองปืน
ริมน้ำมาเล่นได้หมดเลยใช่ปะ
ได้ได้ได้ ในร่องเบียร์ในยาวเลยสวยด้วย
เฮลตายโดน บี อาร์ ยู
พี่ไปถึงหินได้ปะ
ตายสอง
ชิ้นไหนวะพี่ ชิ้นหน้านะมีร่องมีร่องเก็บได้
หินบนอ่ะ เอาตรงนี้ก่อนก็ได้ เอาตรงนี้เก็บสวย
เก็บมาได้
วงเรา
เจ้าต้องการจากลายซ้ายก่อนพี่ ซ้ายจะมา ขอบเนี้ย ดูบนหัวหน่อยระวังเนี่ยนะ
เฮ้ยหลังทีมเข้ามานะทีมทีมเข้าหลุม
ทำบังเกอร์เล่นในวงก่อน
หลังเรามาพี่ มันยิงมัน
ต้องการจากฝั่งในรูนก่อนนะเว้ย
อืม
เฮ้ยมีจอดอยู่บนบน
หลังยิง
ระวังระวังระวังดูมุมด้วย พี่โคได้ไปรับบอกนะ
อืมอืม
วงเราต้องการทางฝั่งขวาแล้วก่อนนะ
กันหลัง
จะฝั่งบ้านจะมา แม่งไอ้ละวงแม่งโคตรกำกึ่งเลยสัตว์
เออจะไปจบเกาะไหนก็ไม่รู้เลย
การทางลายกราฟนะ โฟกัสไว้ด้วยเผื่อมันขับอ้อมมา
พี่โคกดูเขาอยู่
เชื่อแต่เขารูน่าจะแปะเนินหน้าเราเดี๋ยวมันจะบวกกัน รอรับเลยข้างบนมาแล้วพี่เจ้า ขยับลงมาแล้ว
แต่ว่ามึงเหลือกี่ลูกไปเบียร์
สองลูกพี่ใช้ไปก่อนเลย
ที่เหลือสาม
ทิมหลุม
มันบวกกัน
โอ้ย โจ้ยิงแม่งดิ
ต้องไหนยิงพี่อ่ะ
ฝั่งตรงข้ามมาส้มนี่
ตรงข้ามตรงข้าม
หลุมบวกกันแล้วนะหลุมมาตีบ้านแล้ว หลุมเป็นเบคอน เป็นไอรูนเป็นเบคอน
เรามองเหลือลูกเดียวเอง
แบบสาม
มา
มีค่ะ
บักกี้ซ้ายมา
ล็อกหนึ่งตรงที่บวกกันอะ
พี่ปาให้เบียร์
มองข้างไหนเดี๋ยวมาเลยมาเลย
ลงหมดละลงก่อน
มีแบนเดดป่ะพี่ขอแบนเดดสองอัน
เฮ้ยหินทางซ้ายมึงใกล้ๆกับมี
เข้าไปหาพวกพี่ก่อนตรงนี้ไม่สวยเลยวะ
หลุมหน้าเนี้ยโทรเอารถปิดหลังเล่นได้เลยเนาะ
โอเคโอเค
หลุมหน้าพี่อะ ระวังซ้ายอย่างเงี้ยสมมติ
ระวังหินฝั่งตรงข้าม เล่นกับน้องคนหนึ่งได้เลย
แล้วมีคนว่ายน้ำ ตายสปอร์ต
สวยโทร
ตายเลยใช่ปะ
ระวังเนินนี้
เออในน้ำอ่ะ
ตายเลยตายเลย โอ้ย
แล้วข้างหน้ามีคนผมดีก่อน
รอ
พี่มองฝั่งตรงข้ามไปอยู่ตัวนี้
ระยะนี้ได้หมดเลยอ่ะ
พี่การรายการไปอยู่โทรตอนนี้
ล็อกหนึ่ง
สวยน้อง เนี่ยไปเลย ซ้อนน้องคนหนึ่งได้นะ
ล็อกซ้ำ
ฝั่งตรงข้ามมันไม่โคตรน่ารำคาญเลย
ขับออกแล้ว
วงรอรอรอ รอเล่นปิดช้าอย่างเดียวนะ
ปิดช้าแล้วก็รับจากลายกราฟส้มอ่ะไม่ต้องให้มันยิงนะมันจะว่ายน้ำอย่างเดียว
หินข้างหน้าตัวนี้หมดยัง
ยังยัง มันขับหนีไป
โอเค
เดี๋ยวเนี่ยตรงนี้อยู่
ถ้าเข้าถ้ามัน ถ้าเข้าหินข้างหน้าข้างหน้าเล่นได้สบายปะตัวนี้
สบายสบาย
เดี๋ยวไปเล่นตรงน้อง
ตรงผมเล่นได้แล้วตรงผมเล่นได้แล้วยิงอยากให้ฝั่งนี้เข้าพอแล้ว
อืม โฟกัสแค่ฝั่งนู้นพอตอนนี้ จากลายบ้านต้องออกโทรเดี๋ยวเล่นรับบ้านกับพี่ให้เพื่อนกันหลังให้น้อง
ตาสมองขึ้น
เจอพี่โค้ดดูหลังนะ
หมดไปแล้ว
ผมกันลายบ้านให้ ยี่สิบคนนะสิบเก้าแล้ว
ดู
พี่ดูฝั่งข้างเพื่อนกูดูบ้านเจ้าน้อง
เออ
บ้านบอกสิบเก้าต่อห้านะ บ้านเป็นโอนิกกับอีทูนาย
อ่าโอเค พี่นายตายหนึ่งใช่ไหมโอเค
โอนิกตาย
ในน้ำโดนไปสองนัด
เนี่ยไป
แถว
เอาอีทูนายหมด
หมดพี่นายหมด
เรื่องอะไรตาย
โอนิกเหลือซีสกายตัวเดียว
ข้ออีกเหลือไม่ครบนะ
ไม่ครบไม่ครบ
ไปฝั่งขวาขึ้นว่ะ
ตัวเหยียบมาได้ปะ
สโมกได้ทีเดียวสโมกเล่นหินเนี่ยใส่มัน
สมกหน้าพวกมึงขึ้นอ่ะใช่ปะ
หน้าพี่ขึ้นพี่จะ
ขึ้นเลย
เออมีมี
เน็ตนะพี่กำเน็ต
เฮ้ยเห็นปะน่ะ
ไอ้สมกตัวนี้ขึ้นแล้ว
วิ่งละ
โอ้ย
ไม่มันอยู่ไกลพี่เบียร์
ตรงนี้มีตัว
ล่วงมามาดิมาดิห้าวนะไอ้สัตว์เปลี่ยนตัวมึงแล้วชุดเหลืองอ่ะ
สวย ให้มันน็อกสักที มันน็อกไปแล้วใช่ปะ
น็อกแล้วตัวนั้น
บ้านมา
โอเคจ้า
บ้านเหลือไม่ครบ
บ้านมันทีสกาย
สมกหมดแล้วอ่ะเบียร์
ไม่เป็นไรพี่ผมมีสโมกันให้
เนี่ยดักบ้านไปลูกนึง
ทัวร์พี่กันหลังให้ สวย
บ้าน
ตายเลย
หมดหมด บ้านอะไรกาวตอน
ขวามีหินผม
กู
นี้เคลียร์แล้วนะ
ผมเนี่ยเขาหินขวาผมเนี่ยหินขวาทำขวา
ว่ายข้ามมาเหลือสิบสองคนนะ
โทษพี่เน็ตลูกไกล
ทำขวา ทำขวามาทำขวาทำอย่างนี้ทำขวาได้ตามมา
รอรอรอพี่เน็ตไกลให้
มามาทำไม่ได้
รอรอรอพี่เน็ตอีกลูกนึง พี่เน็ตพี่เน็ต
แปะ
ดูหินดูหิน
น็อกน็อกน็อกมาดิ
ขึ้นหินได้
ขึ้นมาขึ้นมา
อยู่บนหิน
เจ็บ ขึ้นมา
ตาย
ตายตาย
หมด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 เมจิกนะ เดี๋ยวก่อนตรงข้าม ตรงข้ามข้างหิน
ในน้ำเยอะ
หลังหิน หลังหินตรงนี้ตัวนึง
ไอ้โค้งมองไม่เห็นหรอกฝั่งนู้น
เฮ้ยมันจะวิ่งลงริมน้ำอ่ะ
มันจะวิ่งน้ำหมดเลยฝั่ง
ในสโมกน็อก
เดี๋ยวหลังหินข้างน้ำวงฝั่งมันปะ การให้หน่อยดิผมจะว่ายน้ำ
น็อกอีกน็อกอีกน็อกสองข้างบนอ่ะ
ผมจะว่ายน้ำการให้หน่อย
ดูอยู่ดูอยู่พี่เบียร์
เฮ้ยกูน็อกว่ะดูหน่อยคนนึงตรงนี้
โอ้โหเฮียเกือบน็อก
ข้ามมาข้ามมาทางผมได้ปะ
ผมจะแปะหน้าเนินนะ
ได้ได้
เดี๋ยวกดดันให้
น็อกสองไว้ตรงหินอ่ะตรงนี้ยิงกดเลย
รู้เรื่องรู้เรื่อง กันกันหินซ้ายเอ้ยหินขวาเบียร์หน่อยดิ
ง่ายชุบกันอยู่
พี่โจผมจะกันหินขวาเลย
มันรอมันรอยิงเบียร์อยู่
เอาเลยพี่เบียร์ไม่เห็นวะ
เออพี่เห็นมาแล้วรอก่อน มันจะวัดพี่พี่ไม่มี
เฮ้ยทำมา
ของพี่ ตายไปสอง
โจว่ายน้ำเลยก็ได้เดี๋ยวผมล็อกให้ หินขวา
เจ็บเจ็บเจ็บตัวหินเจ็บ
จะน็อกแล้วเจ็บมาก
ตรงกูไม่เห็นวะ
น็อก
สวยเนาะ
น็อกน็อกสวย
เฮ้ยมีตัวว่ายน้ำ
เหลือแค่สองตัว
ผมเล่นช้าให้ผม
เหลือข้างบนปะ
อยู่หลังหินหลังหินนี้ตัว
ล็อกยาก
เหลือข้างบนเนินนั้น
นึงหลังหินมีตัวนึงกับในน้ำตัวนึง
โอเคพี่โค้กผมเอาให้
ในน้ำตัวนึงกับหลังหินนะ
เดี๋ยวรอนะ เดี๋ยวรอเพื่อนมา
โอเคตอนนี้ไม้ไม้ไปเลยน้อง
หลังหินนี่
แล้วซ้ายวิ่งซ้ายในน้ำครบ
ขอตำแหน่ง
ซ้ายในน้ำซ้ายในน้ำ
หลังหินพี่โค้กกดมาได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ลงมา
เดี๋ยวมองไม่เห็น มองไม่เห็น
ไป
ข้ามอยู่
สวย เป็นเบคอนนะเหลือหน้าผม
เหลือสองตัวซ้ายในน้ำตัวหนึ่ง
เอ้ยเบียร์เบียร์
รอหินอยู่
อยู่ในน้ำกูตัวนึง
รอพี่ได้
รออยู่รออยู่
โอเคโอเค หลังหินปะพี่มิเนต
แต่เดี๋ยวแฟดโอ้แฟดไม่ออก
ว่ายน้ำอยู่ว่ายน้ำอยู่ อยู่ในน้ำตัวนึง
แฟดได้ เงียบอ่ะพี่โจ
น้ำอยู่ตรงกูนะ
ใช่ใช่ใช่พี่โฟก
อยู่กับพี่โคกใช่ปะ
ผมยิงได้นะมันยิงทะลุได้อยู่ตรงไหนอะพี่โฟก
เฮ้ย
หลังหินหลังหิน เบียร์ขึ้นมาแล้ว
หมดหมดหมดเดี๋ยวน้ำตัวเดียว เอานี่ดิหลังไหนนะ
กู
โดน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 
เฮ้ย ขนม
ไม่มีจับโอ้วงวงไม่ดื้ออยู่แล้วเนี่ยวงเนี่ยไอ้สัตว์
โคตรเฮียโคตรดื้ออะ
ดีว่าลายเราเล่นง่ายอยู่เนี่ย
ไปพี่เอ็มเตชัน
เอ็มสเตชัน
เกินโปร